ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคมนะ เราส่งทองคำไปกัมพูชาเป็นอันดับ 2 เลยนะครับ รองจากสวิตเซอร์แลนด์ มูลค่ากว่า โอ้โห คุณผู้ชม ฟังแล้วเนี่ยผมตกใจ คือเมื่อวานเนี่ย เข้าใจว่าไอ้พูดคำว่าหมื่นล้านก็อาจจะ 8-9 พันหรือหมื่นล้านนิดๆ เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แต่พอไปดูจริงๆ มูลค่าที่ส่งออกไป 2,149 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 68,000 ล้านบาทครับ เกือบ 70,000 ล้านนะ มกราถึงกรกฎาคม 7 เดือน 7 เดือนไทยส่งออกทองไปเขมรเนี่ย เกือบ 70,000 ล้าน ก็ตกเดือนละประมาณหมื่นล้านน่ะ อะไรมันจะมากมายมหาศาลขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเอาไปรวมด้วยนะ ที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยค้าขายกับเขมรนะ ส่งออกไปเขมรเนี่ย ปีละเป็นแสนล้านนะครับ